ค่ะวันนี้จะมาสาธิตการแต่งหน้าเค้กนะคะ การปาดหน้าเค้กด้วย buttercream แรกเลยแล้วก็ก่อนที่เราจะใช้งานครีมเนี่ยนะคะ เราต้องดูว่าครีมของเราเนี่ย เอ่อเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าเกิดว่าไม่เนี่ยนะคะ เราทำการคนครีมนิดหน่อยค่ะ ให้ครีมมีลักษณะเป็นเนื้อเนียนนะคะ ไม่มีฟองอากาศอยู่ ค่ะ หลังจากนั้นก็จึงจะเริ่มใช้ ตักตัว buttercream นะคะ ใส่ลงไปด้านบน กะปริมาณให้มีมากกว่าหน้าตัดของตัวเค้ก เพื่อเมื่อเราปาดครีมแล้วเนี่ยค่ะ ตัว buttercream จะได้ไหลลงด้านข้าง นะคะ ตัก buttercream มาปาดบริเวณด้านข้างนะคะ หลังจากนั้นปาดครีมด้านบนออกค่ะ เก็บด้านล่างบริเวณฐานนะคะ ที่มีครีมล้นออกมาเลอะตัว ฐานกระดาษ เก็บขอบด้านข้างค่ะ ให้เรียบ เก็บด้านบน โดยการใช้ไพ่เนี่ยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ การปาดหน้าเค้กด้วย buttercream เรียบร้อยแล้ว